รีวิวน้องภูมิภูริพันธ์และพี่อัพภูมิพัฒน์ตัวจริงกันค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะคะเราเป้าหมายเราก็คือสำเร็จ complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ฉันดีใจมากแบบมากที่สุด ก็คือเมื่อวานบินมาจากกระบี่ใช่ไหมแล้วก็แบบเออทำคลิปมาแบบเออว่าเออมาหาพี่อัพกับน้องภูมิแล้วก็คือน่ารักทั้งคู่วินาทีแรกที่เขาเดินเข้ามาแล้วเราเห็นเขาอะคือแบบพี่อัพนะเอาพี่อัพก่อนก็คือโอป้าสลังเฮ เหมือนเป็นเหมือนคนเหมือนเหมือนเหมือนคนที่เหมือนเหมือนหิ่งห้อยอะแกที่มันมีแสงวาบวาบในตัวคือแบบมีแสงมีเหมือนมีแสงออกมาในตัวแกนึกออกปะแล้วแบบโอป้าสุดๆคือแบบ พี่อัพบอกบอกพี่กันนะพี่กันพี่อัพหล่อมากพี่อัพพี่อัพหล่อมากแบบหล่อแบบ หล่อแกคือแบบ ตายตายหล่อจริงๆแล้วคือพอน้องภูมิก็คือน้องภูมิก็คือหล่อน่ารักน่ารักมากแบบ น่ารักแบบหล่อผสมน่ารักคือแบบแกยังยิ้มสวยมากตาสวยมากแบบ แกเอ้ยคือแบบ แล้วคือตัวจริงๆเขาคือน่ารักแบบเขาเป็นคนตลกแบบแล้วดูดูแบบยืนดูก็คือแบบแกแบบมีความสุขมากแบบมันคุ้มค่ามากที่แบบมาแกเข้าใจปะเขาทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบเรามาหาเขาเราได้รับความสุขกลับไปกลับบ้านไปคือแบบได้รับแต่พลังบวกดีๆแบบเรามีความสุขมากเรารู้สึกหายเหนื่อยเราแบบ คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะคือแบบรู้สึกใจฟูมีความสุขอะแกบอกไม่ถูกแต่คือแบบเออมันเหมือนมาชาร์จพลังเหมือนแบบ เขาเหมือนเป็นเครื่องชาร์จแบตให้เราแล้วเราก็คือ มาชาร์จแบตกับเขาอะแกคือแบบมัน feel นั้นเลยเว้ยแบบน่ารักมากแบบน่ารักมากจริงๆแบบโอ๊ย แล้วคือเมื่อวานคือสู้ชีวิตสุดเพราะอะไรคือคนเยอะมากแบบคนเยอะแบบเยอะมากแบบแล้วคือฉันก็เลยต้องมายืนยืนอยู่ชั้นบนใช่ป่ะว่าชั้นล่างคนเต็มหมดแล้วเนาะเพราะว่าเนื่องด้วยเรามาถึงก็แบบเรามาถึงก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะ มันช้าแล้วว่าเออคนก็เลยเยอะมากแล้วมันอยู่ยืนยืนมุมข้างบนใช่ป่ะแล้วเวลาน้องเดินมาน้องภูมิเดินมาแบบแรกคือน้องภูมิลูกน้องภูมิน้องภูมิแม่อยู่นี่ลูกน้องภูมิ สู้ชีวิตน้องภูมิอ่ะยังมีแบบแวบๆบ้างนะพอพี่อาร์พี่อาร์อยู่ทางนี้พี่อาร์อยู่ทางนี้พี่อาร์พี่อาร์พี่อาร์ คือสู้ชีวิตคือแบบแกเข้าใจป่ะแบบสู้ชีวิตกับพี่อัพมากแบบพี่อัพพี่อัพรักแม่หน่อย แกคือแบบ แล้วเมื่อวานคือสนุกมากแบบมากๆแบบน่ารักมากตอนรวมพลก็คือน่ารักแบบคุยตลกแบบน่ารักอะแล้วคือแบบเขาแบบทรีตแฟนคลับดีมากแบบแก จนแบบเราอยากมาหาเขาอีกแบบอยากมาหาอีกอะแกเข้าใจป้าคือแบบอ้าว ที่สำคัญก็คือขอบขาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอบคุณพี่กันแบบเป็นเพื่อนที่แบบเออเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่เราเพิ่งรู้จักกันใหม่แล้วคือแบบแกน่ารักกับเรามากแบบโทรตามเออแบบเออเป็นไงบ้างมาถูกไหมอะไรไหมคือแบบน่ารักกับเรามากเราไปอยู่แกคือแบบน่ารักมากแบบเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากแล้วก็ได้เจอเพื่อนจ๋าตัวจริงแล้วแกคือแบบแกเราเจอกันแล้วนะจ๋าเราเจอกันแล้วนะเว้ยแล้วก็ได้เจอมีกบด้วยมีกบก็น่ารักมากเหมือนกันแล้วก็ได้เจอใครอีกเพื่อนๆพี่ๆอีกหลายๆคนเลยที่แบบ คือน่ารักกับเราอ่ะเราแบบมีความสุขมากที่แบบเออเพื่อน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 ที่ติ่งด้วยกันแบบน่ารักกับเราคือแบบเราโชคดีมากที่แบบเจอเพื่อนที่น่ารักพี่ที่น่ารัก คือขอบคุณมากแบบน่ารักมากจริงๆแล้วก็แบบ เออ มีความสุขอ่ะมีความสุข คือคือเอาเชื่อป่ะคือแบบแกแบบ คือมันมีความสุขอ่ะฉันฉันก็บอกไม่ถูกแต่มันมีความสุขมากจริงๆแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่พยายามมาจนถึงมาเจอน้องภูมิกับพี่อัพในตอนนี้ก็คือแบบมันคุ้มค่ามากๆแล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนคุณอัพภูมิพัฒน์พี่อัพภูมิพัฒน์แล้วก็น้องภูมิภูริพันธ์เยอะๆเพราะแบบทั้งสองคนน่ารักมากจริงแล้วก็ อยากให้ support อยากให้ทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะ ซีรีส์เรื่องนี้นะ ที่ทั้งสองคนแสดงนะ ชื่อว่า My Stand In ตัวนายตัวแทนนะคะ สามารถดูได้ทาง iQIYI นะคะ หรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะ สามารถไปดูกันได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือใครที่ดูแล้วก็ดูซ้ำดูวนดูแล้วได้อีกคือมันเป็นซีรีส์ที่แบบสนุกมากมากแบบ ฉันไม่เคยดูซีรีส์วายเรื่องไหนแล้วแบบ มันสนุกขนาดนี้คือแบบมันสนุกมันแบบมันเข้มข้นครบรสแบบ มันบอกว่ามันเป็นโรแมนติกดราม่าแต่คือแบบโรแมนติกตอนไหนก่อนก็มีโรแมนติกบ้างแต่คือดราม่าฉ่ำๆแต่คือแบบมันสนุกมากแกแล้วคือน้องภูมิกับพี่อาร์ตก็คือแสดงได้เข้าถึงบทบาทเข้าถึงอารมณ์จนทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออเขาเป็นตัวละครนั้นจริงๆ คืออันนี้คือแบบดีมากอ่ะคือแบบจริงๆแล้วคือแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือแบบเขาน่ารักมากแบบฉันอ่ะจะต้องมาเจอเขาอีกให้ได้ เออ ฉันจะต้องมาเจอน้องภูมิภูริพันธ์แล้วก็พี่อาภูพัฒน์อีกให้ได้แก นี่เลย นี่เลยฉันต้องมาเจอนี่เลย นี่เลยตั้งมาแล้วนะปักแล้วนะอยากจะบินมาหาเธอทุกวัน อยากจะบินมาหาเธอทุกอาทิตย์ อยากจะบินมาหาเธอทุกเดือนนะ <laughs> โอเค รีวิวก็ประมาณนี้แหละทุกคน